สวัสดีค่ะ พ้อกับยายเย็นอีกแล้วเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้จะพามาทอด สวัสดี <laughs> สวัสดีทุกๆ ท่านก่อนเนาะจ้าเนาะ โอ้ยเนาะ ยายเย็นก็ได้ สวัสดีทุกๆ ท่านนะจ้า ที่เข้ามารับชมเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ยายเย็นจะพามาทอดกุ้งฝอยจ้า กุ้งฝอยมาลอยน้ำตื้น <laughs> กุ้งฝอยชุบแป้งทอดเนาะจ้าเนาะ กุ้งฝอยชุบแป้งทอด ก็มีกุ้งฝอยจ้า มีกุ้งฝอยแล้วก็มีใบบักกูดเนาะ ยายเย็นใส่ใบบักกูดนำเด้อจ้า แล้วก็มีน้ำปูนใส แล้วก็มีแป้ง แป้งนี่คือแป้งทอดกรอบ แป้งที่ผสมแล้วเนาะจ้าเนาะ แล้วก็มีน้ำเย็นจ้า มีน้ำเย็นผสมกัน เดี๋ยวมาเบิ่งผสมกันเลยเนาะจ้าเนาะ จะได้เป็นเอาไปทอดกัน ใส่แป้งก่อนเด้อจ้า เอาแป้งลงไปผสม ใส่แป้งลงไปจ้า ใส่แป้งแล้วก็ใส่น้ำเย็นเนาะจ้าเนาะ แล้วก็ใส่น้ำเย็น แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันเนาะ คนแป้งกับน้ำเย็นให้เขา <laughs> ผสมกันนะจ้า โอ๊ย มือกะตำกล้อง ขออภัยด้วยจ้ะเด้อ มือก็ได้ ผสมแป้งเนาะจ้ะเนาะ ผสมแป้งกับน้ำเย็นให้เข้ากันเนาะ เป็นละเอียดเนาะจ้ะเนาะ ตามด้วยน้ำปูนใสเด้อจ้ะ ที่ใส่น้ำปูนใสเพื่อที่จะให้เขากรอบเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็คนเป็นเนื้อเดียวกันจ้า กุ้งชุบแป้งทอด
ใส่ผงปรุงรสหน่อยนึง
ใส่อันเครื่องปรุงรสเด้อจ้า ใส่เครื่องปรุงรสนิดนึงเนาะ บ่ใส่ก็ได้เด้อจ้า เพราะว่าแป้งเฮามันสำเร็จมาแล้วจ้า แต่ถ้าชอบเข้มข้นขึ้นนี่ก็ใส่ได้จ้า ใส่ได้ คนให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันเนาะ เราจะตามด้วยใบมะกรูดจ้า ใบมะกรูดกับกุ้งเนาะ แป้งผสมกันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเนาะจ้าเนาะ ก็จะใส่กุ้งลงไปเลยจ้า ใส่กุ้งลงไปผสม ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ มาใกล้ๆ จ้า คนเข้าให้เข้ากันเด้อจ้า
นี่ก็กุ้งไหลทีนี้
จ้า
แล้วก็ทอดกุ้ง จ้ะทอดได้เลย
หมักไว้จาก5 นาทีหรือ10 นาทีเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเราไปทอดกันนะจ้า นี่นะจ้าลงกระทะแล้วจ้า กุ้งทอดกุ้งชุบแป้งทอดเนาะจ้ะเนาะ แซ่บๆเด้อจ้าแซ่บๆ ทอดไฟอ่อนๆเด้อจ้าทอดไฟอ่อนๆ ทอดไฟอ่อนๆใจเย็นๆ จิ้มกับน้ำจิ้มไก่เนาะจ้ะนะโอ้ยจังสี่เลยนะจ้ะยกโป้เลยนะจ้ะ แซ่บคัก กุ้งฝอยบ้านเฮานี่แหละจ้ะ มาชุบแป้งทอด ทอดพอเขาเหลืองแล้วก็ตักออกมาพักให้สะเด็ดน้ำมันเนาะจ้ะเนาะ นี่จะประมาณนี้เนาะจ้ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันอีกเด้อจ้า ตักใส่ทีละหน่อยๆเด้อจ้า ตักใส่ทีละหน่อยๆ พอใส่เข้าไปลงไปแล้วก็อย่าพึ่งนะจ้ะเด้อให้เขา เซ็ตตัวจักหน่อยก่อนเนาะให้เขาจับกันก่อน จึงค่อยไปขยับเขาค่ะ ตักขึ้นเลยนะจ้ะตักขึ้นเอาไปพักน้ำมันไว้เนาะ น่ากินบ่ค่ะ ทอดแบบนี้จนเบิดเลยนะจ๊ะเนาะที่ผสมไว้เนาะ ทอดจนเบิดเลยนะจ้า แล้วเราก็มาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงนะจ๊ะเนาะ ทอดใจเย็นๆนะจ้ะเป็นแผ่นจะให้เขาเป็นแผ่นนะเป็น กับแกล้มเป็นโอ้ยกับข้าวก็ได้จ้าแซ่บๆ กุ้งฝอยบ้านเฮานี่แหละจ้า น่ากินบ่ค่ะ เอาจักแผ่นบ่จ้า เอาจักแผ่นบ่ค่ะ ผู้ใดจะเอาแผ่นใดจ้า เอาแผ่นใด มากินนำกันเด้อค่ะ มากินนำกันเด้อ เสร็จแล้วเนาะจ้าเนาะ เราก็มาจัดใส่จานกันเลยเนาะจ้า ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้า ขออนุญาตใส่มือจับเนาะ ขออนุญาตเด้อจ้า จัดใส่จานกันเลยจ้า มักวางแบบใด จะวางแบบใดก็ตามใจเลยนะจ้าเนาะ แซ่บๆ กันเลยเด้อจ้า ประมาณนี้เนาะจ้าเนาะ นี่นะจ้า ยายเย็นจัดใส่จานแล้วเนาะจ้าเนาะ จัดใส่จานแล้ว จะประมาณนี้เด้อจ้า น่ากินบ่ค่ะ มากินนำยายเย็นเด้อจ้า กุ้งฝอยชุบแป้งทอดเนาะจ้าเนาะ กับพร้อมน้ำจิ้มจ้า น้ำจิ้มไก่หรือน้ำจิ้มบ๊วยก็ได้เนาะจ้าเนาะ ขอบคุณที่รับชม ที่ติดตามรับชมเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ให้นำแน่ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดเลิฟให้นำเด้อจ้าเด้อ กดให้นำแน่เด้อจ้า กดกระดิ่งพร้อมเด้อจ้า เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจ้าเนาะ อันนี้ให้ชมจ้า ให้ชม ให้ชม ตาแซ่บบ่ค่ะ เอาจ้าเนาะ กุ้งชุบแป้งทอดเสร็จแล้วจ้า จัดใส่จานแล้วก็จะประมาณนี้เนาะจ้าเนาะ <coughs> ยายเย็นก็ขอตัวก่อนเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็มาฝากแค่นี้ล่ะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจบเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เนาะ ฮักๆ ทุกบ้านคือเก่าล่ะจ้า คลิปนี้ยายเย็นก็ขอตัวไปแล้วเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ